สวัสดีค่ะ สังเกตดินประเภทที่หนึ่งคือดินอะไรคะลูก ดินเหนียว สองคือดินทราย สามคือดินร่วน แล้วเด็กๆคิดว่า ดินประเภทไหนที่จะสามารถปลูกต้นไม้พืชผักได้สวยที่สุดคะ ใครคิดว่าดินเหนียวยกมือ มือลง ใครคิดว่าดินทรายยกมือ ใครคิดว่าดินร่วนยกมือ อ้าว คุณครูยังจะไม่เฉลยนะคะ เดี๋ยวจะให้เด็กๆออกไปสำรวจดินนะคะ ว่าดินตรงไหนที่ทำให้พืชผักของเรานะคะ อุดมสมบูรณ์สวยงาม ทั้งหมดมีอยู่ 4 บริเวณด้วยกัน ไม่รู้ว่ากลุ่มไหนจะได้ไปตรงไหนนะ บริเวณที่ 1 คือสนามเด็กเล่น บริเวณที่ 2 คือใต้ต้นไม้ใหญ่ เดี๋ยวครูจะบอกว่าต้นไหนนะคะ บริเวณที่ 3 สวนผักหลังโรงอาหารของเรา บริเวณสุดท้ายคือหลังอาคารเรียน เดี๋ยวจะใช้หลังอาคารตรงนี้ใกล้ๆนะคะ เอาเด็กๆพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วค่ะ ห้าครั้ง ปรบให้ดังกว่านี้ ปรบใหม่อีกที ปรบให้ดีกว่าเดิม เมื่อกี้เราทบทวนกันแล้วว่า ดินเรามีกี่ประเภทนะคะ เดี๋ยว แล้วเราสงสัยไหมลูกว่า ดินมีไว้ทำไม มีไว้ทำอะไร หรือว่าในดินมีอะไรบ้าง ทำไมเกิดเป็นดินได้ สงสัยไหมคะ
สงสัย ขั้นที่ 1 ตั้งคำถามเกี่ยวกับปรากฏการณ์ธรรมชาติ
แต่ละกลุ่มตั้งคำถามกลุ่มละหนึ่งคำถามเท่านั้นนะ หนึ่งคำถามนะคะ ปรึกษากันช่วยกัน ให้เวลานับ 1 ถึง 10 ปรึกษากันได้ค่ะว่าเราจะถามว่าอะไร ปรึกษากันภายในกลุ่มนะคะ อย่าให้เพื่อนคน เอาเขียนไว้ก็ได้ลูก เขียนแล้วก็เขียน ในโรงเรียนมีดินอะไรบ้าง วางประมาณไม่พอบ้างนะคะ เอาหรือยัง เอาเขียนไว้ก็ได้ มีหลายคำถามก็เขียน ที่หนึ่งถามว่าอะไรลูก อ่านพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม
ในโรงเรียนมีดินอะไรบ้าง
คำถาม ที่สอง
ในดินมีอะไรบ้าง
คำถามที่สามอย่างรวดเร็ว
เอาดินไป ทำอะไรได้
และคำถามที่สี่สุดท้าย
ดินมีลักษณะอย่างไร ขั้นที่สอง รวบรวมความคิดและ ข้อสันนิษฐาน ขั้นที่สามขั้นทดสอบและ การปฏิบัติ การสืบเสาะ
นะครับโอ้นั่นไงมันมีอยู่ ขุดขึ้นมาเอาครึ่งเดียวพอ เรียบร้อยหรือยังคะ เอาอีกนิดนึงหน่อยเอาอีกนิดนึง โอเค ขุดขึ้นมาเลยลูก ใช้แรงเอาส่วนของดินนะคะให้เอาส่วนของดิน ถ้าหนูตักข้างบนเดี๋ยวจะมีแต่ใบไม้นะลูก นั่นแหละโอเค เอาสักนั่นแหละมันไม่มีต้นกล้ามันเป็นหลุม ตักแรงๆเลยค่ะคุณลูก โอเคตักเลยค่ะ
ขั้นที่สี่สังเกตและบรรยาย
นะคะ ขั้นตอนต่อไป ใช้แว่นขยายในการส่องดู ว่าเจออะไรบ้างเอาเทดินใส่ให้หมดลูก ค่อยๆเทค่อยๆเท เทลงหมดเลย อ้าวอย่าแย่งกันเดี๋ยว เอาใส่แก้วเหมือนเดิมลูกต่อไปเราจะใช้ตะแกรงร่อน เอาใส่แก้วเหมือนเดิมค่ะ เอาใส่แก้ว ค่อยๆเท เวลาที่เพื่อนร่อนต้องเอาหน้าออกมาเพราะฝุ่นมันจะคุ้งเลยช่วงนี้ เอาร่อนเลยเอาให้คนเดียวให้ดีไซน์ร่อนก็ได้ให้คนเดียวเอาร่อนเลยดีไซน์นั่นแหละ โอเค ทำแรงกว่านั้นนิดนึง แรงกว่านั้น นั่นแหละนั่นแหละ สั่นไปสั่นกลับไปกลับมานะคะ เราต้อง เทหมดเลยนะคะ เทเลยแล้วก็ร่อนร่อนร่อน ร่อนเดี๋ยวคนดินเข้ากันก่อน คนเลย เดี๋ยวเราจะมาดูกัน พอเรียบร้อยเทน้ำลงไปให้หมดเลยค่ะ เทต่างๆว้ายลูก เทลูกเท กลุ่มอื่นอย่าพึ่งนะคะรอก่อน เท อ่ะ เดี๋ยวนะอ่ะให้มันโดนดินทั้งหมด สังเกตดูซิลูกว่ามีอะไรลอยขึ้นมาบ้าง เอาสิไม่ต้องจับค่ะไม่ต้องจับ ให้มันเขี่ยให้มันอยู่อย่างนั้นเลย แล้วก็ให้สังเกตไม่ต้องจับ มีอะไรลอยขึ้นมาบ้าง กิ่งไม้เล็กๆ มีอะไรอีก ใบไม้ มีอะไรอีกคะ หมดหรือยัง หมดหรือยังคะ หมดหรือยังลูก มีอีกไหม มีฟองน้ำ เทหมดเลยนะคะ เอาลงต่ำๆเป็นโคลนตม พอแล้ว ดูซิอะไรลอยขึ้นมากลุ่มนี้ เมล็ดข้าวเปลือก มีอะไรอีก หญ้า ไหน มีใบไม้ มีอะไรอีกคะ หมดหรือยัง อะไรนะฟางเล็กๆ ไม่ต้องใช้มือจับนะคะ เราจะใช้การสังเกต หมดหรือยัง มีอะไรบ้างนะ มีข้าว มีมด
นี่ไง
มีมด มีอะไรอีกคะ ข้าวมีมด มี เศษฟาง นะคะ แล้วก็หญ้า มา โอเคเอามาดูช่วยกันซิสมาชิกในกลุ่มเอาลงต่ำๆลูก เอาลงต่ำๆแบบนี้เลย อ้าว หลังจากนั้นเอามาดูช่วยกันค่ะมาดูช่วยกันใช้มือเขี่ยดูแล้วก็จำไว้ว่ามันมีอะไรบ้าง น้องโมมาฝั่งนี้ก็ได้ค่ะ ตรงนี้จับดูเขี่ยออกมาลูกเขี่ยกระจายออกมาดูซิมันมีอะไรบ้าง เจออะไรบ้างลูก ก้อนหินมีอะไรอีกใบไม้ ดูดีๆมีอย่างอื่นไหมมีกิ่งไม้มีเศษไม้อะไรด้วยไหม จำไว้ให้ดีนะคะจำไว้ให้ดี กลุ่มนี้เจออะไรบ้าง ก้อนหินกิ่งไม้มีอะไรอีก มีใบไม้ มีใครติดเจ้าด้วงเข้ามาด้วยไหมคะมีใครมีไส้เดือนไหม
นี่ไงมีเมล็ดข้าว
ไหน มีเมล็ดข้าว มีอะไรด้วย มีต้นหญ้ามี รากต้นไม้กลุ่มนี้มีเยอะเลยมีอะไรอีกลูก เศษฟางอันนี้เป็นเศษฟางใช่ไหมสีน้ำตาล
ขั้นที่5การบันทึกผล
อ้าว เห็นใบไม้ ป้าเหมียวบอกว่าเห็นใบไม้ก็วาดใบไม้ มีใครเห็นอย่างอื่นอีกไหม ตอนที่เราใช้แว่นขยาย เห็นราก อ้าว เศษหิน ใช่ไหม อ่ะ ก็รวมเป็นหินอย่างเดียว ราก วาดรากเป็นไหม นี่ไงเศษหินหนูวาดแล้ว ราก วาดรากเป็นไหม ยึกยือ ยึกยือ โอเค คุณครูเข้าใจนะคะว่ามันคือรากใช่ไหม โอเค คุณครูเข้าใจ
ขั้นที่ 6 สรุปและอธิบายผล
คุณครูประจำชั้นใคร โรงเรียนอะไร จำได้ไหมลูก เออ แนะนำตัวเหมือนอัดคลิปเลย พอเราระบายสีเสร็จแล้ว
ตะแกรงร่อน พบว่ามีกิ่งไม้ ใบไม้ ประสาทสัมผัส พบว่ามีเมล็ดข้าว หญ้า ใบไม้ ฟาง ทดลองที่ 2 ใช้แว่นขยาย พบว่ามีเศษหิน มีใบไม้ มีหิน การทดลองที่ 3 ใช้ทดสอบกับน้ำ
พบ
พบหญ้า ไม้ หิน หิน